สวัสดียามเย็นๆนะคะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะคะ พี่ควานก็ขออนุญาตพักผ่อนหน่อยนะคะ เอาช้างไปอาบน้ำแล้วก็ เสร็จสรรพภารกิจในช่วงเย็นๆในวันนี้นะคะ ช้างตั้ง5เชือกที่พี่ควานต้องดูแลนะคะ รวมกับน้องใบเตยด้วย มาดูกันนะคะว่าน้อง ใบบัวของเราวันนี้นะคะ พี่ควาน นอนเปแล้วเนี่ยขอพักผ่อนเนี่ย น้องใบบัวจะทำยังไง น้องใบบัว น้องใบบัวมานี่ลูกมาโอ้ย พี่ควานทำอะไรวะพี่ควานหลงทำอะไรน้องใบบัวมาดูหน่อยสิ น่าสงสารพี่ควานจังเลยเนาะเหนื่อยมาทั้งวันเลยนะคะช้างทั้ง5เชือกที่ต้องดูแลเลยนะคะสงสารพี่ควานพี่ควานขอพักผ่อนหน่อยนะคะ น้องใบบัวสงสัยแล้วเอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยลายๆนี่มันคืออะไร น้องใบบัวมานี่หน่อย ไม่ยังงงอยู่นะคะว่าอะไรเนี่ยอะไร พอดีว่าพี่ควานพักผ่อนเนาะขอพักผ่อนหน่อยนะคะเหนื่อยมาทั้งวันเลยค่ะนะ ตอนนี้ยังไม่สนใจอะไรนะคะยังไม่สนใจ เดินไปนู่นแล้วนะคะ ใบเตยเป็นไง เป็นยังไงบ้างใบเตยนะ พี่ควานก็นอนไปก่อนนะคะ น้องใบบัวก็สงสัยแล้วเอ๊ะ ตื่นค่ะพี่ควานควานหลงตื่นเฮ้ย ควานหลงตื่นหน่อย พี่ควานหลับแล้วลูก พี่ควานหลับแล้วเหนื่อยมาทั้งวันเลย น้องใบบัวสงสัยมากว่าเอ๊ะ อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาแกว่งพี่ควร
ไหนไกวเปไกวเปไกวพี่นะไกวพี่ควานเนี่ยโอ้เหนื่อยมาทั้งวันเลยไหนไหนหนูจะทำยังไงวะ พี่ควานเหนื่อยพี่ควานไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะอ่ะหนูจะไกวเปพี่บอก เอาแกว่งแกว่งแกว่งไกวเปนะไหน โอ้ไหนหนูจะทำยังไงหนูจะช่วยพี่ควานแล้วหนูจะแกล้งพี่ควานคะ ไหนดูซิมาดูนะคะ โอ้หนูจะช่วยไกวเปหรือยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะมาดูนะคะ โอ้ ช่างสังเกตเลยนะคะพี่ควานก็ อยากพักบ้างเนาะทำงานตอนเช้าก็เกี่ยวหญ้านะคะเกี่ยวหญ้าแต่เช้าๆนะคะช่วงกลางวันมานะคะก็ ช้างทั้ง4-5เชือกก็ต้องช่วยคุณตานะคะ ไปกินน้ำบ้างเกี่ยวหญ้าหาสับปะรดมาให้ช้างนะคะพี่ควานก็เหนื่อยมาทั้งวันก็เลยขอพักผ่อนหน่อยนะคะ แต่มาแปลกตรงที่ว่าเอ๊ะน้องใบบัวมาเจอพี่ควานแล้วเอ๊ะทำไมถึงแปลกๆว่าพี่ควานทำไมทำอะไรวะเนี่ย พยายามอยู่นะคะ อ๋อหนูจะไกวเปพี่ควานหรือยังไงลูก น้องใบเตยนะคะ แม่ใบเตยก็เนาะ แอบมองพี่ควานอยู่นะคะว่า เอ้ย ไหน หนูจะช่วยพี่แบบไหนคะ หนูจะช่วยพี่ควานแบบไหนน้องนะคะ มาดูกันนะคะไกวเปได้ไหมคะ ไกวเปได้ไหมคะ ไหนพี่ควานหลับแล้วเหรอคะ ไหนแม่ ไหน โอ้หนูจะช่วยยังไงคะหนูจะช่วยยังไงคะนะคะ มาดูกันฝนก็ตกด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนตกมาแล้วนะคะ ยามเย็นอย่างนี้ก็นะคะ ก็เสร็จภารกิจก็ หุงหาข้าวปลาอาหารนะคะ วิถีควานช้างของเราก็มีอยู่แค่นี้นะคะ เช้ามาแต่เช้าก็ต้องไป หาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้ช้างนะคะ ให้เขาได้กินอิ่มอ่ะเอาปลุกพี่ควานหนูจะนวดเหรอ ไหนพี่หลงไหนดูซิไหนน้องใบบัวจะนวดพี่หลงบอไหนดูซิไหนหัว ไหนเรียกดิเรียกดิพี่หลงเรียกเข้าไปหน่อยที่เขาทำอะไร ไหน พี่ควานเหนื่อยไหมคะ น้องใบบัวถามหน่อย หนูจะนวดหรือจะทำยังไงนะคะ หนูจะนวดหนูเหนื่อยไหมคะ ถามสิ เฮ้ย ทั้งงงๆนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงมานอนตรงนี้นะคะ ก็นอนเล่นกับน้องใบบัวนะคะ นอนเฝ้าน้องใบบัวนี่แหละค่ะ ตอนกลางคืนพี่ควานก็ไม่ได้ไปไหนก็นอนอยู่ใกล้ๆน้องใบบัวแล้วก็แม่ใบเตยนะคะ สงสัย เอ๊ะ ไหนไปปลุกซิตื่นหรือยัง เย็นแล้ว พี่หลงตื่นได้แล้วค่ะ ไหน ปลุกสิปลุกสิไหนอุ้ย
จะนวดเหรอคะเนี่ยจะนวดเหรอคะ
<laughs> ดูนะคะ ความผูกพันสำหรับ ช้างน้อยกับพี่ควานของเขานะคะเฮ้ ตื่นแล้วตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกใส่แล้วนะคะ
เหนื่อยทั้งวันนะลูกมันหลายเชือกเนาะ
พี่ควานเหนื่อยทั้งวันค่ะนะคะ พี่ควานเหนื่อยทั้งวันแม่ใบเตยก็ว่าพี่หลงเหนื่อยไหม ควานหลงเหนื่อยไหมสู้ๆนะ ควานหลงสู้ๆนะคะ ช่วยคุณตานะคะ เกี่ยวยาแล้วก็เอาต้นสับปะรดช่วงกลางวันก็ต้อง ดูแล take care ช้างอีกนะคะ พรุ่งนี้น่าจะทำให้แค่น้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะ พวกพี่ๆน่าจะอยู่ในป่ากันเพราะว่าพี่ควานดูแล ไม่ทั่วถึงค่ะ เพราะว่าต้องเอาไปเอากลับเอาไปเอากลับมันก็นานมากๆไกลด้วยนะคะ ที่ป่านะ ก็เลยจะให้ทำการไลฟ์สดแค่ น้องใบบัวแล้วก็แม่ใบเตยนะคะ ช้างแม่ลูกนะคะ เป็นยังไงใบเตยทักทายพี่ควานบ่ลูกทักทายพี่ควานเด้อเนาะเหนื่อยไหมเหนื่อยก็สู้ๆนะ เราอยู่ด้วยกันไปอย่างนี้เนาะ ความรักความผูกพันระหว่างคนกับช้างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เรารักเขาเขาก็รักเราค่ะนะคะ เลี้ยงดูกันไป ฉันครอบครัวตัวเองนะคะ ตอนนี้น้องใบบัวก็ปลุกพี่ควานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะงง มาดูใหม่สิน้องใบบัวมาดูใหม่สิลูก มาดูใหม่ที่พี่หลงตื่นหรือยังมาดูสิมาดูสิ กำลังแอบมองอยู่ค่ะแอบมองอยู่ว่าเอ๊ะ เขาตื่นหรือยังเนาะพี่ควานตื่นหรือยังมาดู
ฝนตกแล้ว
ตื่นค่ะตื่นฝนตกแล้วค่ะบอกพี่ควานด้วยลูก ไหนหนูจะนวดให้หนูเหนื่อย เหนื่อยมาทั้งวันเอาจะนวดให้
ควานบอก
โอ้จะนวดให้เหรอคะหนูจะนวดให้พี่เหรอคะ โอ้ความน่ารักนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความที่ว่าเป็นเด็กช่างสงสัยนะคะเด็กช่างสงสัยก็จะประมาณนี้นะคะ มาดูว่า โอเค พี่ควานหยอกหนูนะคะพี่ควานแกล้งหนูไหมคือไม่ได้แกล้งพี่ควานหยอกหนูค่ะ นะคะ ดูความน่ารักระหว่างคนกับช้างก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เออนวดให้พี่ควานเหรอลูกคะ
ยังไม่จบค่ะยังไม่จบ
ตกแล้ว
ยังไม่จบยังงงยังเป็นห่วงค่ะความเป็นห่วง ความเป็นห่วงพี่ควานว่าเอ๊ะทำไม ค่ำแล้วทำไมไม่ตื่นคะทำไมไม่ตื่นคะนะคะหนูจะไกวเปพี่แล้วนะ น้องใบบัวจะไกวเปพี่นะ ไหน ตื่นได้แล้วจะตื่นไม่ตื่น
นวดให้พี่ควานก่อน
ปลุกเลยนะคะปลุกเลย
นวดให้พี่ควานแล้ว
เอางงค่ะงงเอ๊ะทำไมปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นเนี่ยฮะ เอ๊ะ เอ๊ะคนทำไมขี้เศร้าแท้ล่ะ นะคะโอ้ดูทำอะไรอย่างนั้นน่ะ จะปลุกพี่ควานแล้วนะคะจะปลุก
พี่ก็ไม่ตื่นฝนตกแล้วน้องบอกพี่ลูก
หนูจะปลุกพี่ควานได้ยังไงลูกพี่ก็นอนหลับหรือเปล่านะคะ น้องแม่ใบเตยแม่ใบเตยก็ แม่ใบเตยนะคะ ห่วงพี่ควานเหมือนกันนะคะ นะคะให้พี่พักผ่อนเนาะ ให้พี่พักผ่อนพี่ไม่เคยได้พักผ่อนเลยนะคะตื่นแต่เช้าทุกวันเลยค่ะนะคะ ดูนะคะความน่ารัก <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วไปแล้ว